มาที่วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ มาไหว้หลวงปู่ทิมอิสาริโก หรือ พระครูภาวนาภิรัต รูปปั้นองค์ใหญ่นะครับ นี่คือรูปปั้นองค์ใหญ่ตั้งเด่นสง่ามองเห็นตั้งแต่ ทางเข้าวัดตั้งแต่ถนนนะครับ หลวงปู่ทิม ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ เป็นพระเกจิชื่อดังแห่งภาคตะวันออก และประเทศไทยนะครับ เพราะชื่อเสียงท่านโด่งดังไปทั่วประเทศ ท่านเป็นพระเกจิที่มีอาคมขลัง มีพลังจิตแก่กล้า หลวงปู่ทิมท่านคือผู้สร้างตำนานขุนแผนพรายกุมารอันโด่งดังนะครับ ด้วยวิธีการสร้าง ถูกต้องตามตำราดูฤกษ์ต่างๆ จึงทำให้ ขุนแผนพรายกุมารของท่านโด่งดังมีประสบการณ์ เพราะทำยากมากๆ หลวงปู่ทิมท่านเป็นพระที่ถือสันโดษ ไม่ยึดติดกับ ทรัพย์สินใดๆนะครับ วัตถุมงคลของท่าน มีพุทธคุณสูง เป็นที่นิยมต่างแสวงหากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระกิ่งจินบัญชร ขุนแผนพรายกุมารที่เราเล่ากันมา ทั้งเหรียญ พระปิดตา พุทธคุณของพระเครื่องของท่านนะครับ ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย มีเมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขาย คงกระพันชาตรีนะครับ มีประสบการณ์มากมาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็เล่ากันไม่หมด หลวงปู่ทิมท่านได้พัฒนาวัดละหารไร่นะครับ จนเจริญรุ่งเรือง สาธุชนต่างๆตั้งแต่อดีตปัจจุบันก็หลั่งไหล มากราบ ขอพรท่าน หลวงปู่ทิมท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลายๆท่านมากราบขอพรก็ได้สมดังใจ อีกจุดหนึ่งก็คือที่มีความศักดิ์สิทธิ์ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านหลังวัดนะครับ หลายๆท่านจะมาขอพรมาขอ โชคลาภกัน ต่าง คนหรือหลายๆคนก็ได้ ตามคำขอนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องอวดของขลังชาแนล